เรามาทำอุบะดอกไม้บานต่อกันเลยนะคะ อันนี้เป็นตอนที่ 2 ก้อยจะสอนวิธีการทำกลีบเลี้ยงนะคะ แล้วก็ประกอบเข้าด้วยกันนะคะ เรามาดูกันเลยนะคะ อุปกรณ์ที่ใช้ก็จะประกอบด้วยเข็ม crochet ขนาด 1.25 มิลนะคะ กรรไกรแล้วก็ไหม summer number 20 นะคะ งานนี้ก้อยใช้ไหมละมุนของบ้านน้องฟลุกนะคะ กลีบเลี้ยงสำหรับทำอุบะ กลีบเลี้ยงอันนี้ก็เริ่มต้นจากคล้องไหมเป็นวงกลมนะคะ คล้องไหมเป็นวงกลม แล้วก็ดึงไหมขึ้นมาอย่างนี้นะคะ อย่าเพิ่ง แล้วไม่ต้องดึงนะคะ ไม่ต้องดึงให้ปิดนะคะ ทำโซ่หนึ่งนะคะ ทำโซ่หนึ่ง แล้วก็ทำ x ทำ x 5 ครั้งนะคะ ทำ x สำหรับก้อยอ่ะ ก้อย x หลักที่1เนี่ย ก้อยจะเอาเข็มกัดมากัดไว้ที่หัวนะคะ เพราะว่าเวลาที่จบแถวเพื่อที่จะซีอ่ะ บางครั้งอ่ะมันหาหัวยาก ก้อยก็เลยเอาเข็มกัดมา หารู้ยากนะคะ ก็เลยเข็มกัดกัดไว้ให้เรารู้ นี่ x หลักที่2 x หลักที่3 x หลักที่4 x หลักที่5 เสร็จแล้วนะคะ เราจับปลายนะคะ ดึงปุ๊บแต่อันนี้รูเขาก็จะปิดแล้วจ้ะคะ ถ้าเราไม่เอาเข็มกลัดมากัดมาร์กตำแหน่งไว้อะ เวลาเราหาตำแหน่งเนี้ยเพื่อจะซีปิดเป็นวงกลมเนี่ยหายากมากเลยค่ะ อันนี้นะคะ พอเอาเข็มกลัดออกปั๊บ เราก็ซีลงไปเลยนะคะ ซีลงไป ไม่ผ่าน แล้วก็ทำโซ่ 11 นะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 พอโซ่ 11 ใช่ไหมคะ นับลงมาหลักที่ 2 นะคะ แล้ว C อันนี้ 1 อันนี้ 2 แล้วก็ C ค่ะ C ผ่านไปเลย เพื่อทำให้ปลายกลีบเลี้ยงเขามีปลายแหลมนะคะ แล้วก็ทำ X X คือฟักธรรมดานะคะ แล้วก็เศษ1/2พาฮาพอ1คอหรือว่า T นะคะ เนี่ยผ่าน1ครั้งแล้วก็รวบผ่านเลยนะคะ แล้วก็พอ1คอ พอ1คอ1ครั้ง แล้วก็พอ2คอ3ครั้งนะคะ อันนี้ครั้งที่1หลักถัดไปก็ทำพอ2คอค่ะ อันนี้หลักที่2 2ถัดไปก็ทำพอ2คอนะคะ อันนี้เป็นหลักที่3แล้ว พอ2คอหลักที่3หลักถัดไปทำพอ1คอค่ะ พอ1คอ หลักถัดไปทำเศษ1ส่วน2พอ1คอนะคะ รวบ แล้วก็ทำฟักธรรมดานะคะ หลักสุดท้าย แล้วก็ไปลดห่วงที่ คอทอเนี่ยที่หลักถัดไปนะคะ ที่ฟักธรรมดาหลักถัดไป อันนี้เราก็จะได้กลีบแรกแล้วเรียบร้อย เนี่ยเวลาทำบางคนจะทำเป็นมันโค้งอย่างนี้ใช่ไหมคะ แสดงว่าฝั่งเนี้ยเราถัก X แน่น แล้วเนี้ยเราทำหลวม เพราะฉะนั้นเวลาถักนะคะ ต้องทำให้หลวมๆนะคะ ต้องทำให้สองฝั่งมีน้ำหนักให้เท่ากัน อันนี้เราจะเริ่มต้นที่โซ่ไม่ค่อยแน่นนะคะ เดี๋ยวก้อยทำเปรียบเทียบให้ดู 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 อันนี้ก็จะถักแบบโซ่เริ่มต้นแบบโซ่ไม่แน่นนะคะ มา ลดห่วงที่โซ่หลักที่2นะคะ แล้วก็ถักถัดไปทำฟักธรรมดา เศษ1ส่วน2พอ1คอ แล้วก็พอ1คอ แล้วก็ พอ2คอ3หลักนะคะ 2 1 2หลักที่3นะคะ พอ2คอหลักที่3แล้วก็ พอ1คอ แล้วก็เศษ1ส่วน2พอ1คอ แล้วก็ฟักธรรมดาแล้วก็ไปลดห่วงที่ หลักถัดไปนะคะ อันนี้เห็นไหมคะ ก็เริ่มต้นจากโซ่ที่ ไม่ค่อยโซ่หลวมๆนะคะ แล้วพอทำเนี่ยมันก็จะสวย อันเนี้ยเริ่มต้นที่โซ่แน่น เพราะฉะนั้นเวลาทำนะคะ ให้เริ่มต้นแบบโซ่หลวมนะคะ อันนี้ถูก อันนี้จะสวย อันนี้ผิดนะคะ แล้วก็ทำไปครบ5กลีบนะคะ อันนี้ครบ5กลีบแล้วนะคะ 5กลีบ เดี๋ยวก็ ลดห่วงลงที่ ฟักธรรมดา5กลีบเสร็จแล้ว ตัดปลายไหมเลยค่ะ ตัดปลายไหม ตัดชึบ แล้วก็ดึงผ่านจบ อันนี้กลีบเลี้ยงเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่5กลีบอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมารีดกลีบเลี้ยงกัน กลีบเลี้ยงก็รีด ติด อันนี้นะคะตัดปลายไหมตัดปลายไหมออก เวลาติดนี่อันนี้นะคะ เวลาติดเราอย่าติดเราอย่าทากาวร้อนตรงนี้นะคะตรงกลางเด็ดขาดให้ทาริมๆนะคะรอบๆเนี่ยค่ะรอบๆวงนะคะอย่าทาตรงกลางนะคะเพราะว่าเดี๋ยวเวลาที่เราไปร้อยติดกับ ดอกรักจะร้อยยากนะคะนี่ทารอบๆนะคะเอาบางๆพอนะคะ แล้วก็แปะลงไป แล้วก็ทาที่กลีบนะคะ ไม่ต้องทาหนาไม่ต้องทาเยอะนะคะ พอให้เขาติด นี่นะคะ ติด แค่นี้ก็พอ นิดหน่อยนิดหน่อยพอนะคะ เพราะว่าถ้าทาเยอะมันก็จะทำให้งานเราดูหนาเทอะทะนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะอุบะดอกไม้บาน เป็นยังไงคะสวยไหมถูกใจไหมคะ นี่นะคะ ทำ เยอะๆก็สวยไปอีกแบบหนึ่งนะคะ วันนี้อุบะดอกไม้บานก็เสร็จแล้วนะคะถ้าใครมีคำถามหรือข้อสงสัยในการทำเนี่ยนะคะสามารถสอบถามเข้ามาได้นะคะ ในคอมเมนต์เนี่ยค่ะก้อยยินดีจะตอบหรือใครอยากได้อะไรอุบะแบบไหนสามารถบอกก้อยได้นะคะก้อยก็จะไปหามาทำมาสอนให้นะคะวันนี้ Art of Crochet by Little Finger สวัสดีค่ะขอบคุณนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe คลิปของก้อยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจนะคะวันนี้สวัสดีค่ะ